Redmi Note สิบเอ็ด Series เวอร์ชันขายทั่วโลกมีลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ Samsung AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เปิดตัว vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี มาพร้อมกับการชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ ให้ RAM แปด กิก แล้วก็เพิ่ม RAM เสมือน สี่ กิก ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลรุ่นเข้าไทยเร็วๆนี้ โดยสเปคของ OnePlus สิบ Pro จัดหนักด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง พร้อมกับหน้าจอ สอง เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบเอ็ด Series Smartphone สเปคสุดคุ้มรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดนะในประเทศจีนก็มีการเปิดตัวไปก่อนประเทศอื่นๆแล้ว และมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดซีรีส์ Redmi ตัวนี้เนี่ยในเวอร์ชัน global ก็คือเวอร์ชันที่วางขายนอกประเทศจีนนั่นเอง Gazette Mobile สื่อต่างประเทศรายหนึ่งนะครับได้ออกมาเปิดเผยรายงานฉบับใหม่นะครับ ซึ่งอ้างว่า Redmi Note สิบเอ็ด Pro และ Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus เวอร์ชัน Global ได้เข้าไปสู่กระบวนการทดสอบภายในยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่า Redmi Note สิบเอ็ด Series นั้นเนี่ยกำลังจะเปิดตัวในโซนยุโรปเร็วๆนี้ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะนำไปวางจำหน่ายนะครับในกลุ่มประเทศต่างๆด้วย ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ที่น่าสนใจก็คือตัว Redmi Note สิบเอ็ด Note สิบเอ็ด Pro และ Note สิบเอ็ด Pro Plus ในยุโรปเนี่ยจะมีเลขโมเดลเดียวกันกับที่วางขายในประเทศจีนนะครับ ซึ่งทำให้ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคที่ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Samsung อี สอง AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับ และ หนึ่งพันสองร้อย ไปถึงระบบการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในรุ่นของ Pro ด้วยสำหรับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro จะมีการเปิดราคาในประเทศจีนอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย บาทนะครับ ในขณะที่ Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus จะเปิดราคาวางจำหน่ายนะครับในอยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย จนถึงในรุ่นของ Global นะครับ จะเปิดตัวประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมารอดูกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะราคาที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เป็นราคาที่วางขายในประเทศจีนนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ล่าสุดทาง vivo ประเทศมาเลเซียได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้าจี รุ่นใหม่ตระกูล Y Series อย่าง vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี ที่มีพร้อมกับดีไซน์นะครับที่ดูพรีเมียมแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น โดยเจ้าตัว vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี จับคู่กับ RAM แปด กิก ผสานกับเทคโนโลยี RAM เสมือนนะครับ สองจุดศูนย์ ให้ RAM เพิ่มขึ้นอีก สี่ กิก โดยจะมี ROM หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และแบตเตอรี่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ vivo Flash Charging ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสอง การดีไซน์นะครับของ vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี เนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้น ขอบด้านหลังลงโค้งแบบ ทรี ดี Curve นะครับ พร้อมผิวสัมผัสแบบด้านเนาะ เป็น เอ ซี นะครับ มี glitter นะครับที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมของตัวเครื่องให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะ เขาบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ เจ็ด จุดเจ็ดเก้า มิลลิเมตรนะครับ Ultra Slim ซึ่งจัดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานได้สะดวก ติดตั้งกล้องหลังมา สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล bokeh สอง ล้านพิกเซล และ macro สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้านะครับให้มา สิบหก ล้านพิกเซล รองรับฟีเจอร์ เอ ไอ X Extreme Night นะครับสำหรับถ่ายภาพเซลฟี่ในที่แสงน้อย หรือได้เวลากลางคืนนะครับบนดีไซน์ที่มาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบนะ แต่กล้องยังคงมีติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Halo Full View Display แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ โดยเจ้าตัว vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี เนี่ยมีราคาเป็นทางการอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิตมาเลเซีย โดยถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับ กับตัวเลือก สอง สีก็คือ Cosmic Aurora แล้วก็ Mix Night Splash นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมีรายชื่อของเจ้าตัว vivo วาย เจ็ดหก ห้า จี ที่ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสช.ในบ้านเราประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเปิดตัวในประเทศไทยช่วงเวลาไหนวันไหนกันแน่ไว้มาอัปเดตกันครับ ปิดท้ายข่าวนะครับ ตอนนี้เริ่มมีข่าวคราวหนาหูแล้วนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นต่อไปอย่าง OnePlus สิบ Series กำลังที่จะพัฒนาอยู่ในช่วงนี้ และอาจจะมีการเปิดตัวในประเทศจีนช่วงเดือนมกราคม หรือช้าสุดประมาณกุมภาพันธ์นะครับในปีหน้า แล้วก็จะมีการเปิดตัวรุ่นที่วางขายทั่วโลกในในช่วงเดือนเมษายนนู่นเลยเนาะ ล่าสุดได้มีข่าวหลุดออกมานะครับ อีกระลอกนึงแล้วนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สเปคที่จัดเต็มของ OnePlus สิบ Pro ที่ยังคงจัดหนักทั้งชิปเซ็ตหน้าจอและกล้องอีกด้วยนะครับ ข้อมูลสเปคของ OnePlus สิบ Pro ที่หลุดออกมาในคราวนี้นะครับ ได้มาจากแหล่งข่าวหลุดที่น่าเชื่อถือได้อย่าง OnLeaks เจ้าเก่าขาประจำนะครับ ได้มีการปล่อยภาพ render ของ OnePlus สิบ Pro เมื่อไม่นานมานี้ออกมาให้ชมกันนั่นเอง ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยพูดว่ามือถือเรือธงรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนสเปคภายในนะครับ แน่นอนว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ให้แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า แปด กิก แล้วก็ สิบสอง กิก นะครับ แบ่งเป็น สอง รุ่น โดยความจำมาตรฐาน ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แต่ยังไม่ได้เปิดเผยให้เราได้ทราบว่าการชาร์จนั้นไวเท่าไหร่เนาะ กล้องหลังนะครับมีทั้งหมด สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน Telephoto แปด ล้าน และซูมแบบ Optical เนี่ยได้ถึง สามจุดสาม เท่านะครับ เซลฟี่แบบจุใจนะ ให้ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมีการรับมาตรฐานนะครับ ไอ พี หกแปด ด้วยสำหรับแฟนๆ OnePlus นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะว่าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เราจะได้เห็น OnePlus สิบ Series จะมีอะไรเจ๋งๆ ให้เราได้ใช้งานกันหรือเปล่านะครับ ฟีเจอร์แบบเทพๆ อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้ามีการเปิดตัวเมื่อไรมีข้อมูลอะไรที่แน่ชัดมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและข่าวที่เราต่อไปช่องเราใน Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย